ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเจ้า ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาประชาชนทุกท่านนะเจ้า ได้ร่วม สักการะพระนอนขอนม่วงนะเจ้าที่วัดพระนอนขอนม่วง และในช่วงบ่ายนะเจ้ารับชมการแข่งขันบอกไฟลูกหนู บริเวณวัดพระนอนขอนม่วง บอกไฟไม้แมดนะเจ้าบริเวณ ลานจุดบอกไฟนะเจ้าอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่า และในวันพรุ่งนี้นะเจ้าตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะเจ้าขอขอเชิญพ่อแม่พี่น้องได้ไปร่วมรับชมการแข่งขันที่บอกไฟหมื่นนะเจ้าบริเวณลานจุดบอกไฟนะเจ้าที่อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าเช่นเดียวกันนะเจ้า
อ่าครับผม เริ่มมาเข้าที่ ขบวนบ้านป่าลวกนะครับ
หมู่ที่หกบ้านป่ารวก คนจำได้นี่ไผ่ใส่แม่ วอนแม่กับเจ้า มีโตมาด้วยเนาะมีโตมา ตลาดมาด้วย อันมากกุ้งมากเด้งมาเจ้าคนกับขาคนกับคู่ คนจำได้
ลง YouTube นะครับ สำหรับขบวนแห่วันนี้นะครับ ต้อง เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว วันพุธหรือพรุ่งนี้นะครับ เราไปดูที่บั้งไฟกันเลยนะครับ จุดบั้งไฟบั้งไฟหมื่นนะครับ ที่ห้วยตึงเท่ากันนะครับ เดี๋ยวไปต่อกัน ที่ ข้างบอกไฟเลยนะครับผม